นี่แผ่นใหญ่ จัดเลย
ถ้วยเดียวเนาะได้
เอาหมูแดงได้ไหมเฮีย
หมูแดงน่ากิน รวมรวมรวม รวมรวมไปเลยมีอะไรดีเอามาให้เลยถูกๆอร่อยอร่อย <laughs> เอาไปถูกๆแล้วก็อร่อยอร่อยด้วย
ต่อไปจะเป็นข้าวเป็ดหมูกรอบพิเศษหมูกรอบ เสียไปเลยจ้ากลับบ้านค่ะ
ข้าวเป็ด
ร้อนๆหน่อยน้ำร้อนๆหน่อยเดือดเดือดเดือด
แม่เห็นไหม
เดือดเดือดเลย
ขอบคุณค่ะ
ไม่พอ
ไม่มีแบงค์ย่อย
นี่เดือดเดือดเลยโอ้ เดือดเดือดเดือด
น้องก้อย ไปแรก ไปแรกที่ท้ายหน่อยแบงค์50ก็ได้เป็นของเป็น
รอช็อตนี้แหละอ๋อตัดมาซะแล้ว
นิ่มไปนิดนึงวันนี้เพราะว่า
แล้วอ๋อโอเคไม่เป็นไร
บิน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 
นี่
ใช้อีกไหม
นี่เป็ด อันนี้เป็ดสีสวยอยู่
สีสวยอยู่
สวยสวยสวย
ข้าวแดงกรอบ
ของผมว่า แยกก็ได้นี่เป็นไง ตัวใหญ่มาก
พอแล้วนะคะข้าวหมูกรอบ
นี่ มันติดเงี้ยงเหรอ ติดเงี้ยง
ข้าวหมูแดงผสมหมูกรอบนะคะ
นี่สูตรเป็ดสูตรเป็ด ติดเงี้ยงติดเงี้ยง นี่หมื่นลี้บะหมี่เป็ดย่างอ๋อน่ากินมากทุกคนนี่ดู
ยันหกไข่เลย
โอ้กระจกร้านนี้ใสมากแสดงว่าทำความสะอาดดีมาก
แม่บ้านเป็นคน
โอ้โหนี่ซื้อใหม่หรือว่าไงถามจริง
ซื้อเก่าครับ
ซื้อเก่าแต่แกขัดใสวับเป็นทุกคนดูดิ
เอาวับเลย
โอ้โหเหมือนของใหม่เป๊ะ <laughs> เอาจริงๆปกติมันจะต้องแบบเลอะมีคราบมันคราบอะไรนะนี่แกล้างแบบอย่างสะอาดเลย ร้านนี้เขาบ่งบอกถึงสุขลักษณะที่ดีนะเป็นร้านที่ มาตรฐานนะความสะอาดนะ เป็นตู้เก่าแหละแต่เขาล้างประจำล้างทุกวันเนาะ ก็เลยดูสะอาด หมื่นลี้เป็ดย่างบะหมี่เป็ดย่างตลาดจอมพล
ข้าวหน้าเป็ดสองจานหรือเปล่าคะข้าวหน้าเป็ดสองจาน คุณเรนูกลับบ้านใช่ไหมคะ
ที่เรนูนะ
มีเรนูมีอุ้ยมีแต่บะหมี่นะคะลูกค้าจ๋าเส้นใหญ่ไม่มี จ้าจ้า เป็นบะหมี่หมูแดงกับบะหมี่แห้งเป็ดก่อน
เออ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 
จ้า ข้าวหน้าเป็ดกล่อง
อ่า พี่ครับรบกวนจุดด้านหน้าหน่อยได้ไหมครับแป๊บนึง
โอ้นี่ไงที่เรียกสองตัวเองไม่ได้ยินนะเนี่ยข้างหน้าตัวเองตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
มีบินมีบิน ใช่ไหม ตัวเองน่าจะไม่ได้ยิน
ไปอยู่ไหนมาจ๊ะ เสร็จตั้งนานแล้วนะเนี่ย
บางทีอาจจะ เกินไง ใช่ไหม120ค่ะ ค่ะ อยู่แต่ว่าไม่รู้จะเรียกว่ายังไง จ้าขอโทษนะคะจ้าจ้าตัวเองอย่าลืมหยิบนี้นะ จ้าสแกนได้นะ โอ้ยน้องเขาก็นั่งอยู่แล้วนะ
เป็นเป็ดกับอะไรนั่นไก่
เป็นบะหมี่แห้งเป็ดเกาหลีน้ำหมูแดง ค่ะขอบคุณนะคะสแกนนะตัวเองนะ น่ารักนะ ตะเกียบ
ไม่มีใครสนใจหมูแดงเราเลย
<laughs> จริงเหรอ
จ้าเป็นบะหมี่เนาะเป็นเป็ด
มีแต่คนสนใจเป็ดใช่ไหม
เป็นบะหมี่เป็ดหนึ่งของหนูคือ
ของผมเอารวมแต่ว่าเดี๋ยวก่อน
พี่ใส่ถุงด้วยกันหรือแยกถุงยังไงไหมจ๊ะด้วยกันเลยเนาะ
นี่แหละหมูแดง เฮียต้องติดมันหน่อยผมบอกแล้ว
ติดมันใช่ไหม
เออติดมันขอบๆนิดนึง
ค่ะ
ยังอร่อยเลยแต่เนื้อล้วนๆมันจะแบบ ติดฟันติดฟันหน่อย <laughs> ติดมันมันจะอร่อยจริงๆยอมรับ
จ้านี่บางเส้นก็ติดมัน เส้นก็เนื้อ
แต่ว่ามันต้องติดเยอะนะ
บางคนก็เอา จ้ะบางคนก็ไม่เอามันนะบางคนจะมีแซมมา
ติด อ๋อ อ่าแซมแซมหน่อย
จะมีแบบติดมันก็มีค่ะเลือกได้
ออเดอร์ครับ
แล้วก็ทำเป็นบะหมี่เป็ดเพิ่มอีกหนึ่งของที่เขาเอาอยู่ค่ะเป็นบะหมี่เป็ดแทนเส้นใหญ่
เขาบะหมี่ลวกเลยนะครับ ต้องลวกไปอย่างนี้เพราะว่ามันต้องไม่งั้นไม่ทันครับมันอุ๊ย
อ่า
พี่เบิร์ด
ไม่นึกว่า
พี่เบิร์ดเป็นไร
เขียนเลยได้ไหม
จะไปเที่ยวงานงิ้วเขามั่งไหมเนี่ย
เมื่อวานนี้ไปอยู่ครับ
อันแหละ แต่เงียบๆนะปีนี้เนาะ
ครับ
เนื่องจากว่าเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
ซบเซา
ของหมูกรอบหนึ่งของคุณปลาด้วยนะ
ที่ไหนก็เงียบๆ
แดงกรอบหมูกรอบใส่
ออเดอร์ครับ